พูดได้อย่างเต็มปากแล้วนะครับว่าค่าย miHoYo เป็นค่ายเกมที่น่าจับตามองตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง และย้ายความน่าสนใจกับเกมมาแรงส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ อย่าง Genshin Impact สวัสดีครับผมแอนโทนิโอนะครับหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับในที่เกินไปไม่ได้ว่าเป็นบริษัทเกมที่ขายความสามารถจริงๆนะเพราะว่าเริ่มต้นจากคนแค่สามคนสู่บริษัทสร้างเกมที่ทำปรากฏการณ์ครองตลาดอย่างรวดเร็วและทำกำไรได้อย่างคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าห้าเกมดังจากค่าย miHoYo จะมีเกมอะไรบ้างแล้วเพื่อนๆล่ะเคยเล่นเกมเหล่านี้หรือไม่สามารถบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก่อนจะรับชมเนื้อหาฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเริ่มต้นจากปี สองพันสิบสอง นะครับผม miHoYo ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมกับเปิดตัวเกมมือถืออย่างฮงไกกาเวนนะครับผมไม่ออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับผมคือการ Girl School Days นะครับผมเรียกว่าเป็นการเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับผม ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ นะครับก็ได้เปิดตัวเกม Honkai Gakuen สอง นะครับผมซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ถือเป็นการบุกเบิกโลกแห่งเกมมือถือสไตล์อนิเมะของจีนด้วยนะครับผม เว้นช่วงนานสักหน่อยนะครับผมราวๆสองปีได้นะฮะถัดมาในปี สองพันสิบหก นะครับก็ได้เปิดตัวเกม Honkai Impact สาม นะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยส่วนตัวเองก็ได้เล่นภาคนี้เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมและด้วยคุณภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับจึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบได้รับความนิยมนะจากผู้ใช้อย่างมากมายเลยนะผมเพิ่งได้เล่นเกม Honkai Impact สาม เนี่ยตอนปี หกสอง นะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะเล่นเกม Honkai Impact สาม กันหรือยังครับผมบอกเลยว่าสนุกมากเลยนะครับ ถัดมานะครับผมอีกหลายปีเหมือนกันเลยนะครับผมในปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ได้เปิดตัวอีกหนึ่งเกมนะครับผมแต่เกมนี้จะแตกต่างไปนิดนึงนะครับผมว่าเป็นเกมแนวจีบหนุ่มนะครับผมชื่อเกมว่า Tears of Themis นะฮะเปิดตัวบนแพลตฟอร์มมือถือนะครับแต่ผมลอง search หาข้อมูลแบบว่าในประเทศเราในบ้านเราอะไรแบบนี้นะว่ามีการนำเกมนี้มาเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นการ private ให้เฉพาะประเทศนั้นๆหรือว่าไม่ได้เปิดตัวที่ประเทศไทยนะครับก็เลยไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมว่าจะมีคนไทยเล่นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะ search หาข้อมูลไม่ครบถ้วนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม และสุดท้ายนะครับผมปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับผมประมาณปลายปีนะก็ได้เปิดตัวเกม Genshin Impact นะครับผมได้เปิดตัวให้บริการทั่วโลกนะครับบนแพลตฟอร์ม PlayStation โฟร์ นะครับ พี ซี iOS และ Android นะฮะในช่วงที่เกมปล่อย trailer มาเนี่ยผมก็ได้เห็นผมรู้สึกว่ามันว้าวมากนะไม่รู้ว่าผมที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้หรือเปล่าเพราะว่าผมรู้สึกอยากเล่นเกมนี้เพราะว่ามันปีนต้นไม้ได้นะครับด้วยเหตุผลของเพื่อนๆคืออะไรนะก็สามารถแชร์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เรียกว่าเป็น ห้า เกมที่คุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับผมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเริ่มต้นนะครับเกมยุคบุกเบิกอย่างฮงไกกาคูเอ็นนะครับผมหรือว่าล่าสุดนะครับ Genshin Impact ที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ในเรื่องของเกมเนี่ยจะนานๆมาทีก็เถอะนะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ ห้า เกมดังจากค่าย miHoYo นะครับและเพื่อนๆล่ะฮะเคยเล่นเกมไหนกันมาบ้างนะครับผมอย่าลืมบอกให้รู้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ